สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้วิเคราะห์ทอง 20-25 ตุลานะครับ โดย SIG เลยนะครับ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง วิเคราะห์ด้วย SIG เนี่ย เราสามารถวิเคราะห์โครงสร้างเล็กหรือโครงสร้างใหญ่ได้เลย ตามที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะว่าปริมาณคือโจทย์อย่างสำคัญ ถ้าเราเห็นว่าตลาดขึ้นอย่างเงี้ย ตลาดขึ้นอย่างเงี้ย เราจะมีคำถามว่า เอ้ย มันจะขึ้นต่อไหมนะฮะคำถามง่ายๆเลย ขึ้นต่อไหมนะฮะ เมื่อเราถามว่าขึ้นต่อไหม เราใช้ฟิโบนัชชีต่ำขึ้นสูงลากขึ้นมานะครับ มันได้อะไรครับ คำตอบก็คือทองลงมานะ ทองเนี่ยมีการเทขายลงมา 45% แล้วเด้งกลับเนาะ เด้งกลับเนี่ยทำไมเด้งกลับมาถึงตรงเนี้ยแล้วต้องลงต่อ เราต้องไปดูข้างในต่อ อย่างนั้นเมื่อเราเข้ามาข้างในเนี่ย เราใช้ฟิโบนัชชีดีกว่า สูงลงต่ำนะครับ สูงลงต่ำ เราเห็นว่าทองขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย อัตราการซื้อขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยโดนเทขายต่อนะครับ คือความซื้อเนี่ยไม่มีความมั่นคง มีการเทขายประมาณ 45% นี่แหละ ประมาณนี้บางคนก็กลัวก็เทขายก่อน ทำให้ทองไม่สามารถขึ้นหรือว่าอยู่เหนือราคาตรงนี้ได้ อย่างนั้นทองเนี่ยจะมีการ retest ตรงนี้แน่ๆนะครับ ถ้าเราดูด้วย ฟิโบนัชชีนะ อย่างนั้นทองต้องลงมาอีกรอบนึง ต้องลงมาเก็บแรงอีกรอบนึง ลงมาเก็บแรงนะ แล้วก็ไปใหม่ อย่างนั้นถ้าเราดูด้วย ฟิโบนัชชีเนี่ย เหตุผลของทองเนี่ยยังขึ้นไม่ได้เนี่ยลงมาก็เข้ามาที่ตำแหน่งซื้อได้อย่างดีนะ ด้วย Fibo นะ 45% ซื้อได้เลย ตอนนี้ขึ้นไปเนี่ย ที่เราจะซื้อข้างล่างเนี่ย ที่เป้าเราจะซื้อข้างล่างไปขายข้างบนเนี่ย ผมว่าสัก 45 เนี่ย สัก 4280 เนี่ย ก็ขายได้แล้ว ถ้าซื้อจากข้างล่างมานะ เพราะว่าตลาดมันยังไม่ได้กำหนดทิศทางตลาดชัดเจน ว่าจะขึ้นต่อหรือว่าจะย่อลง อย่างนั้นจากปริมาณที่เกิดขึ้นในตลาดเนี่ย เราจะเห็นว่าทองลงมา 45 และเด้งกลับอย่างนั้นก็ต้องจับฟิโบนัชชีเพิ่มเติมเนี่ยเรียกกราฟเล็ก ถ้าเราแบบขยับมาดูเล็กๆ ดูซิว่าทองจะยังขึ้นต่อไหม ลองใช้ฟิโบนัชชีดูครับ จับต่ำขึ้นสูงครับ ล่าสุดเนี่ยทองขึ้นลงมาถึง 58% ถ้าลงมาถึง 58% หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าอัตราการซื้อใน curve เนี้ยช่วงๆเนี้ยขึ้นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าขึ้นได้เนี่ยอัตราการขายต้องไม่ลึกขนาดนี้ อัตราการขายต้องมาแค่ประมาณ 45 ถ้ามันขึ้นได้นะ แต่อันเนี้ยมันลงมาลึกถึง 58 ถ้าลงลึกถึง 58 แสดงว่าเอ้ย มีคนซื้อเยอะนะ ไม่ค่อยมีคนขายเท่าไหร่นะครับ อย่างนั้นเราจับฟิโบนัชชีต่ำขึ้นสูงมาตรงนี้ต่อนะครับ ปัจจุบันอัตราการขายมาแค่ 24% นะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้และไม่ลงต่อ ผมเชื่อว่าทองจะหลุดได้ ขึ้นจนหลุดได้ แต่ถ้าถึงมาถึง 45% เนี่ย คืออัตราการเทขายนะ ทองจะไม่หลุด อย่างนั้นแสดงว่า 4277 เล่นได้ครับ เล่นเซลได้เลยนะครับ ทองเขาจะลงมาแรงเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เมื่อเราตี trend line ขึ้นไปเนี่ย ตี trend line ขึ้นไปแบบนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า มันหลุด trend line แล้ว มันลงมาอีกรอบนึงเนี่ยมันหลุด trend line แล้วพอมันหลุด trend line ทองก็จะปรับระดับมาที่ 45% เหมือนเดิมครับต้องลงมาซื้อที่ 45% 45% มีอะไรบ้างครับมีต้านสำคัญครับ แล้วก็มีรับสำคัญครับเจอกันเนาะ อย่างนั้นรับกับต้านเนี่ยมักจะอยู่ในพื้นที่ 45% เพื่อนๆจะเห็นเนาะว่า 45% เนี่ยมักจะเป็นตำแหน่งรับและต้านสำคัญอย่างนั้นเมื่อเราจับ 45% มาดูเนี่ยปึ๊บตรงนี้ เราจะเห็นว่าราคาที่มันจะลงมาแล้วก็ลากนะฮะ 4185 จนไปถึง 4175 ราคาเนี่ยน่ารับซื้อมาก ถ้าคุยกันด้วยหลักการของ Fibonacci RL3 นะครับอย่างนั้นราคายังชักกระเยอะอยู่นะครับขึ้นไปไม่เกิน 45 ลงมาไม่เกิน 45 ทั้งสองฝั่งเล่นได้เหมือนกันนะครับถ้าเราใช้ด้วยหลักการของ SIG 1 เนาะคือการเช็คปริมาณของตลาดตามที่บอกคลิปก่อนหน้านี้ เราใช้ต่ำที่สุดกับต่ำที่สุดมากด copy paste หาตำแหน่งสูงสุดนี่คือพื้นฐานการหาตำแหน่ง sell เนาะอย่างนั้นการหาตำแหน่ง buy ทำยังไง ทุกคนจำได้เนาะ ว่าเราต้องจับสูงที่สุดกับสูงที่สุด copy ไว้ต่ำสุดใช่ไหมฮะว่าลงมาถึงไหนซึ่ง SIG เนี่ย มันตอบโจทย์เสมอแต่แค่เราไม่ค่อยฟังมัน สูงที่สุดกับสูงที่สุดนะครับนะฮะกด copy paste ไว้ต่ำที่สุด เนี่ยครับที่ทองกำลังจะลงมาถึง เห็นไหมฮะ นี่คือ จุดที่ทองจะลงมาถึง อย่างนั้นไอจุดที่ลงมาถึงเนี่ยมันจะมี ABC pattern ใหม่นะครับลองจับ A มา B และมา C อย่างนั้นซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่ง buy ดีดกลับอยู่แล้ว ดีดขึ้นไปตอนนี้ มันทำลายโครงสร้าง การทำลายโครงสร้างบอกความชัดเจนว่าเมื่อคุณจับ Fibonacci ต่ำขึ้นสูงคุณสามารถเล่น buy ได้เลยคือว่าทยอย buy ได้เลยตลาดกำลังพยายามดันขึ้นไป อย่างนั้นอีกโครงสร้างหนึ่งที่น่าจะเป็นประเด็นหลักในวันนี้นะ 45% นะ เมื่อคุณใช้ Fibonacci สูงลงต่ำ Fibonacci สูงลงต่ำคุณจะได้ 45% ซึ่งจำได้ไหมครับว่า 45% ล้วนเป็นตำแหน่งสำคัญ 45-58 เนาะประมาณนี้ 45-58 เห็นไหมฮะประมาณนี้ อย่างนั้นโซนการ sell เนี่ยอยู่ในโซนนี้ ประมาณ 4270 จนไปถึง 4290 อันนี้โซน sell นะ ฮะช่วงนี้ขึ้นไปตบขึ้นไปตบลงมา buy ลงมา buy เล่นแบบ จันทร์ถึงพุธเนี่ยเล่นแบบ ขยับก่อนส่วนพฤหัสศุกร์เนี่ยน่าจะเล่นแบบ run trend นะครับในสัปดาห์นี้ นะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือไม่สงสัยไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ